เมื่อวันที่ 22 เมษายนที่ผ่านมาทางวัดพระธรรมกายได้เปิดโอกาสให้สาธุชนที่เดินทางมาร่วมกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันคุ้มครองโลกได้เข้าชมภาพยนตร์ 3 มิติ โดยในครั้งนี้ได้จัดฉายทั้งหมด 4 เรื่อง ได้แก่ เรื่องพุทธานุภาพ ปราบทัพพญามาร สุมณะสมณเณร พระศิวลีสมณเณร และพระมหาโมคคัลลาณเถระ โดยความพิเศษของภาพยนตร์แต่ละเรื่องนั้นได้มีการเรียบเรียงและถ่ายทอดเรื่องราวได้อย่างกระชับ และน่าสนใจประกอบกับภาพ3มิติที่มีความวิจิตรสวยงามประดุจดังอยู่ในสมัยพุทธกาล และยังมีภาพความสวยงามของการนำเสนอที่ต้องบอกว่าไม่ควรพลาดการรับชมแม้แต่เรื่องเดียว ทางด้านสาธุชนที่เข้าร่วมชมภาพยนตร์ในครั้งนี้ต่างประทับใจพร้อมทั้งได้ข้อคิดแนวสร้างสรรค์ในการสอนศีลธรรมภายใต้กฎแห่งกรรม นอกจากนี้เนื้อหาของภาพยนตร์ยังสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้แก่เยาวชนและผู้ใหญ่ได้มีจิตใจที่มุ่งคิดดีและทำความดียิ่งขึ้นไปค่ะ
มีความประทับใจ เรื่องความตั้งใจของ ทีมงานสร้างฮะทีมงานผู้สร้างส่วนน่าจะเป็น พระอาจารย์ผู้สร้างนะครับ ท่านมีความตั้งใจแล้วก็ รู้สึกว่า มันมีความยากในรายละเอียดพอสมควรนะฮะที่สร้างออกมางานกว่าจะได้แบบนี้นะฮะก็ ขออนุโมทนากับ ท่านพระอาจารย์ด้วยนะครับแล้วส่วนในเนื้อเรื่องนะฮะก็เป็นเรื่องที่สั้นแล้วก็กระชับ ได้ใจความมากนะครับ พอรับชมไปแล้วก็ ทำให้เรารู้สึก รักบุญกลัวบาปนะครับกรรมใดที่เรา กระทำไว้แล้วทั้ง ดีและไม่ดีนะครับก็จะส่งผลติดตามเราไปนะครับก็เป็นประโยชน์กับการใช้ชีวิตในสังคมด้วยนะครับผมเอาไว้สอนลูกสอนหลาน หรือว่าเอาไว้ วางตัวให้เหมาะสมกับ การใช้ชีวิตของเรานะครับให้อยู่ในเส้นทางบุญไม่พัดไปสู่อบายนะครับ